เบิ่งโลดครับพูดอะ นัวเลยปลาแดก เชิญแซ่บนำกัน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ความแซ่บ ความนัวอีกแล้วมื้อนี้ครับ กับ อบตโชคพาสะแตก นี่ได้ตำหหุ่งดีดอกกินครับผมมื้อนี้ แซ่บๆเลยปลาแดกหอมๆนัวๆเลยครับผม เมนูหลัก ตำหหุ่งนี่ครับ มามาเชิญแซ่บนำกัน ขอลองมึงคำแรกก่อนนะครับ โอ้ยหอมขนาดเลยครับตำหุ่งเขาก็ได้ เบิ่งโลดครับพูดอะ มื้อนี้ ผมมีเงินพักกับแก้มมื้อนี้ครับ นัวปลาแดกหลายครับ นัวเลยปลาแดก ถ้ามีข้าวปุ้นน้ำก็จะคักนะครับ แซ่บจวดจ้าดครับผม เชิญแซ่บนำกัน ตำบักหุ่งที่ดอกมือนี่ครับ หมากหุ่งหน่วยหนึ่งมันนะครับตำไปเลย หมากหุ่งกับหมากหุ่งเหิมมันเนี่ยครับหมากหุ่งเหิม ก็กรอบดีขนาดเลย บ่มีจักเทื่อครับว่าตำยำใดสิบ่แซ่บ โอ้คักคัก ออกส้มๆหน่อยนึงไปนะครับพอดีเลย พอดีซื่นเลย ส่วงเลยส่วงวะส่วงวะได้ครับ ส้มมันเนี่ยใส่มะขามด้วยครับผมน้ำมะขาม ส้มๆเลย ผักแก้มบ่มีก็แซ่บคือเก่าครับ แซ่บอีหลีอีหลอพร้อม คักคักครับผมโอ้ย เบิ่งครับผม โอ้ โอ้น้ำปลาแดกกันนัวคักอีหลีอีหลอเลย จังไรคลิปนี้ ผมก็ฝากคอมเมนต์ หรือติชมให้ผมนำแน่ เพื่อที่ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เพียงส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ